เอกสารที่เราจะสร้างกันใน EP นี้คือใบสั่งซื้อ ซึ่งเป็นเอกสารทางการค้าที่ผู้ซื้อออกให้แก่ผู้ขาย เพื่อสั่งซื้อสินค้าหรือบริการ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มออกเอกสารกันเลยค่ะ ไปที่แถบเมนูทางด้านซ้ายมือ เลื่อนไปที่ระบบซื้อแล้วคลิกเลือกใบสั่งซื้อได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกที่เครื่องหมายบวกเพื่อทำการสร้างเอกสารได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะพบว่าระบบได้ทำการรันเลขที่เอกสารให้อัตโนมัติเพื่อป้องกันการออกเอกสารซ้ำ ซึ่งในเมนูนี้เลขที่เอกสารจะขึ้นต้นด้วย POM ค่ะ และระบบจะระบุวันที่เอกสารเป็นวันที่ปัจจุบันไว้ให้ ซึ่งสามารถแก้ไขได้ค่ะ ให้ทำการระบุชื่อลูกค้าโดยกดที่ช่องรหัสผู้จำหน่ายหรือชื่อผู้จำหน่าย ระบบจะลิงก์ไปที่หน้ารายชื่อคู่ค้า จากนั้นให้ทำการเลือกรายชื่อผู้จำหน่ายที่ต้องการ ระบบจะดึงข้อมูลชื่อและที่อยู่มาให้อัตโนมัติ จากนั้นจะเป็นการกำหนดประเภทภาษีว่าเป็น 7% หรือไม่ และยังสามารถกำหนดให้บริการเอกสารนี้เป็นแวตแยกนอกหรือรวมใน ถ้าเป็นแวตแยกนอกให้เลือกตัว Y แต่ถ้าเป็นบริการรวมแวตแล้วให้เลือกตัว N ค่ะ ในกรณีที่เราต้องการเปิดเอกสารเป็นสกุลเงินต่างประเทศ สามารถเลือกสกุลเงินที่ต้องการได้ที่หน่วยเงิน และระบุอัตราแลกเปลี่ยน ระบบจะนำไปคำนวณเพื่อบันทึกบัญชีให้ค่ะ จากนั้นให้คลิกช่องรหัสสินค้า แล้วทำการเลือกสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ในช่องส่วนลด ถ้าหากทางผู้ขายหรือผู้ให้บริการได้จัดทำส่วนลดให้เรา และระบุมาในใบแจ้งหนี้ ก็ทำการกรอกข้อมูลนี้ลงไปได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราเปิดเอกสารเป็นสกุลเงินต่างประเทศ ในช่องมูลค่าตามอัตราแลกเปลี่ยน ระบบจะคำนวณเป็นยอดสกุลเงินที่เราเลือกไว้ และสกุลเงินบาทให้อัตโนมัติค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วคลิกบันทึกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะมีเอกสารที่เราสร้างไว้แสดงที่หน้ารายการเอกสาร หากต้องการพิมพ์ให้คลิกที่จุด 3 จุดท้ายรายการ จากนั้นคลิกที่คำว่าพิมพ์ได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการสร้างเอกสารใบสั่งซื้อก็จบลงเพียงเท่านี้ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อ Nextto เข้ามาได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ พวกเรายินดีให้บริการค่ะ